นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ค่อนข้างสวยเลยจ้ะ มีอุ้ย เขามีกระเช้า มีรถกระเช้าแบบว่า ข้ามไปข้ามมาด้วย อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ที่น้ำมาบรรจบกัน เป็นสามแยกอะ เป็นสามแยกที่แม่น้ำมาบรรจบกัน เสียงระฆัง ของโบสถ์ อุ้ยปลากระโดดตัวใหญ่มาก ใส่ปลาแซลมอนแน่เลย เสียงกระโดดอยู่ปุ๊บปุ๊บอยู่โอ้ยเดี๋ยวเป็นตาตกปลาเถอะ คนเยอรมันเขาไม่ตกปลากันหรือไงไม่รู้ไม่ค่อยเห็นนะจ๊ะ ตามทางมาไม่เห็นใครตกปลาเลย ตรงนี้คือแม่น้ำที่มาบรรจบกัน ข้างบนนั้นก็เป็นกระเช้า ไฟฟ้าเปล่าเขาเรียกอะไร <laughs> ขึ้นไปชมวิวด้านบน คือจะสวยดีเนาะ น้ำก็ไหลแรงพอสมควรจ้ะ เป็นรถไฟจ้ะสีฟ้าๆนั่นคือรถไฟ ตอนนี้ที่โบสถ์ก็ตีระฆังดังกังวานเลยแล้วก็มี กระเช้า นี่กระเช้าไฟฟ้า ใช้ขึ้นไปชมวิวจากด้านบน มองลงมาก็จะเห็นน้ำที่มาบรรจบกันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสามแยกจ้ะ เป็นสามแยกที่น้ำมาบรรจบกัน ตรงนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์อะไรไม่รู้เด้อ เป็นคนไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่จ้ะ แล้วก็มาจากต่างถิ่นด้วย มาจากสวีเดน ตอนนี้ก็คืออยู่ที่เยอรมันจ้ะ มาเที่ยวเยอรมัน ตรงนี้เป็นทางที่น้ำมาบรรจบกัน พี่อ้วนก็เลยพามาดูจ้ะ เขาก็มีทางให้เดินเลาะไปตาม ริมแม่น้ำเนี่ย วิวดีดีข้างบนนี้ก็คือเป็นแคมปิ้งจ้ะ พี่อ้วนไม่มีที่จอดรถดอก แต่แกก็นั่งรออยู่ในรถเผื่ออะไรยังไงแกก็จะได้ ขับออกไปอะนะ ขับไปตั้งหลักไปรอเราอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง น้ำไหลแรงมากจ้ะ แล้วก็กว้างมากตรงนี้ จุดนี้คือกว้างมากๆ ตรงนี้ก็ไม่เชิงเป็นหาดดอกจ้ะ แต่ว่าเป็นหิน ก็เป็นหินได้เดินลงไปเล่นได้ ก็ดูดีอยู่จ้ะ ดูสวยดี ฟากโน้นก็รถวิ่งกัน ควักไขว่มีทางรถไฟ มีทางรถไฟที่เลียบไปตามไอ้นี่เลยจ้ะไปเลียบไปตามแม่น้ำสายนี้แหละ ข้างบนนั่นเหมือนวังเนาะ เป็นวังเก่าแล้วมั้ง ดูใหญ่โตมโหฬารมาก ๆ เลยจ้ะ นี่เด้อมุมนี้ มุมนี้เป็นมุมที่น้ำมาบรรจบกันจ้ะ จากสองมาจากโน่นเส้นหนึ่งแล้วก็มาจากนี่เส้นหนึ่ง ตรงนี้เป็นสามแยกจ้ะ สามแยกปากหวาน ตรงนี้เป็นทางเอาเรือลง อ๋อ เป็นท่าเรือ ที่เอาเรือลง นี่อีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวเราจะขับรถไปอีกฟากจ้ะ
ตอนนี้เราก็ข้ามมาอีกฟากแล้วจ้ะ ตอนนั้นก็ว่าจะมาตรงนี้แหละ แต่ว่าไปไม่ถูกที่ GPS พาไปผิดทาง หรือเรากดหาชื่อไม่ตรงก็ไม่รู้แหละจ้ะ มันเป็นภาษาเยอรมันเนาะ เราก็เลยไม่ค่อยเก่ง เราก็เลยเดาๆด้นๆมาว่าเป็นตรงน้ำมาบรรจบกันน่ะ เขาก็เลยพาไปนู่นทางน้อยๆ ไปตรงที่ว่า ไม่มีที่จอดรถจ้ะ ไม่ได้ดูใกล้ๆด้วย ได้ดูสักไกลเลย เดี๋ยวเราก็ไปดูตรงที่จริงกันจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า